สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน พี่บาวมาแล้ว จริง ๆ แล้วพี่บาวยังไม่ไปไหนที พี่บาวยังอยู่ที่เดิม ใช่ไหม น่ารักตาเธอวันนี้ยกขึ้นกันนู ปกติต้องไปลากมาจากที่นอนคอนโดหน้าบ้าน เธอ ฉันไม่หยุดแล้วหลาวหาเรื่องเลยหลาวออกตัง ก็พี่บาวนี่น่ารักอะเธอยัยตำเปลือ เปพักเดียวเลย ใส่รูหูดูซิทำไมหัวใหญ่เขาเพ้อแต่ว่าตอนวัดไม่ใช่ใหญ่พันนี้นี่ ตอนวัดไซส์แต่ว่าไม่ใช่ใหญ่พันนี้ <laughs> อยู่ไปอยู่ไปหัวพอง <laughs> นะแม่ปิดไม่จุเธอ ไอ้เลยอันนี้อ่ะเธอปิดไม่จุตายแล้วฉันทำไมอยู่พี่บ่าวนี่หัวใหญ่ขึ้นวะ
ก็เขา
ใหญ่ทุก <laughs> ใหญ่ทุกตรง
เขาใหญ่เขากินอาหารเยอะเกินไป
ใช่ไหมผีอยู่ในเลยพี่บ่าวนี่ยัน พี่บ่าวนี่ผีอยู่ในเหรอเธอฉันวัดหัวไปแล้วนี่แล้วใส่ได้นี่แล้วทำพือหลาวอันนี้เห็นนี่ ว่าปรีออกมาแล้วหลาว ใส่ละมึงปรีตกส่วน ยัยยันขว้ามือนุ่งขว้ามือยัยโต น้ำหนักตัวอื่นนั้นอาจจะกินแหละแค่ลงพุงลงว่านเธอเข้าใจไหม แต่ไม่ใช่สำหรับผีแบบนี้ผีแบบนี้คือลงทุกส่วน <laughs> ของพี่บาวนี่คือลงทุกส่วน นี่เธอ ไอ้ไรอ่ะเธอถ่ายรูปสักทีก็คุ้มแล้วใช่ไหม <laughs> นี่มันตุ๊กตาชัดๆนี่คือคนปลอมตัวมาเป็นแมว ใช่ไหม พี่บ่าวนี่เป็นคนปลอมตัวมาเป็นแมวใช่ไหม เธอเป็นเด็กสมบูรณ์ปลอมตัวมาเป็นแมวใช่ไหม เธอเลยน่ารักนี่
ใช่
<laughs> เฮ้ เธอฉันจะไปหาได้จากไหนนี่ ฉันจะไปหาได้จากไหนคะที่แหน่งกรึปนี น้องเบสมาสวัสดีพี่ๆก่อนมาอย่าเพิ่งถอดเดี๋ยวพี่ๆเห็นวานมาเร็วมาห้ามเห็นวานมาเร็ว
ไม่ หนูก็จะเป็นชั่ว
โอเค พี่บาวนี่สวัสดีครับแทนน้องเบสหน่อย เธอแล้วไม่มีเสียงสักแอะหนึ่งพันเพื่อพี่บาวนี่เป็นใบเออ
ว้าว ว้าว
พี่บาวนี่เป็นอะไรไปแล้วอ่ะ แม่มันแหกปากแป้ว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 พูดไม่จบไม่สิ้นลูกมันนั่งเงียบกริบเหมือนไม่มีลิ้น
หนู ว้าว มี
<laughs> พี่บาวนี่มีลิ้นไหมขอดูที
เขาไม่
ไออื่นไม่รู้เธอเห็นแต่พุงเห็นแต่พุง ก็หวานอะไรนะผีบาวนี่พองพองลมพองค้นไม้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะค้นฟูใช่ไหมไม่เธอไม่มีการค้นฟูใดๆทั้งสิ้นปรีจริงปรีจังค่ะ ปรีทุกสัตว์ทุกส่วนเอาถกหัวขึ้น ใส่อ่ะได้ยินเสียงรถ โอ้พี่บาวนี่เธอไม่ต้องตกใจหรอกเธออันใหญ่ครับหนุนใครไม่หานทำอะไรเธอหรอก
มามาช่วยมาสวนข้างหลังจริง
นี่ พี่บาวนี่เดี๋ยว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 
ข้างหลังมันแน่น
พี่บาวนี่อันใหญ่ครับหนนไม่มีใครกล้าทำอะไรพี่บาวหรอกใช่ไหม ใหญ่กว่าหมาก็พี่นี่แหละ ทุกคนเหนือใหญ่กว่าหมาก็คือพี่นี่แหละ <laughs>
เขาใกล้จะใหญ่แล้ว
เธอฉันต้องถ่ายรูปไว้นะรูปนี้ฉันต้องถ่ายรูปไว้